สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนั่นเองค่ะ ไม่ได้รีวิวซะนานนะคะ พอดีไม่สบายเสียงไม่มีค่ะทุกคน วันนี้เสียงเริ่มจะโอเคละ พอพูดได้นะคะ เริ่มกลับมาคือก่อนหน้านี้แบบไออย่างหนัก <laughs> ไออย่างหนักไม่มีเสียงเลยค่ะทุกคนเลยไม่ได้รีวิวรีวิวรถเลยนะ ก็นี้เสียงก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ ก็ เอ่อเริ่มมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อนะคะสำหรับท่านใดที่อ่าสนใจรุ่นไหนก็สามารถทักคอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เจอกันแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นที่ปีใหม่จะเอามาให้ทุกท่านได้รับชมในวันนี้ ก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังตอนนี้เลยนะคะ กับรถรุ่นสี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า L Auto นะคะ Unlock Your Potential Body ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ คันนี้เป็น Body ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดเลยค่ะสำหรับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสน บาทถ้วนนะคะ มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ สี จะมีสีเทาแลมโบ สีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีขาวมุก แต่ถ้าสีขาวมุกราคาก็จะเพิ่มกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามให้กันเรียบร้อยแล้วปะเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมกับคันด้านหลัง ปีใหม่ตอนนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะไปค่ะ สำหรับคันนี้สิบประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า L Auto สีเทาใหม่นะคะ เทาแลมโบ คันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสน บาทถ้วนนั่นเองค่ะ อ่าสำหรับรุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่สีนะคะ จะมีสีเทาแลมโบ สีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีขาวมุก แต่ถ้าสีขาวมุกราคาก็จะเพิ่มกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ New Unlock Your Potential Body ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารับชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะ ด้านหน้ามีการปรับเปลี่ยนในส่วนของโฉมกระจังหน้ามาใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะที่ Dimension นะคะ มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ สาม เฉดสีด้วยกัน ก็จะมีสี เทาเมทัลลิกตัดกับสีบรอนซ์เงินเมทัลลิก แล้วก็จะเป็น ดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ก็คือในส่วนของโฉมหน้านะคะ กระจังหน้าก็ยังคงเอกลักษณ์เป็นเขี้ยวสองชั้นขนาดใหญ่นะคะ ดีไซน์ล่าสุดนะสวยงามมากๆเลยค่ะ ช่องระบายลมด้านล่างมีขนาดใหญ่ดีไซน์ล่าสุดนะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของชิ้นงานกันชนหน้ามาพร้อมกับ Air Cushion นะคะ ลดแรงเสียดทานนะคะ ลดแรงต้านทาน ก็เห็นไหมคะ จะมีลักษณะเป็นรูอยู่ด้านข้างเนาะในส่วนของกันชนหน้านะ ก็ช่วยในเรื่องของการลู่ลมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้เกรด L นะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะ เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ค่ะ โคมไฟหน้านะคะ ดีไซน์ล่าสุดนะ และดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ Super Daylight อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลยค่ะ ไฟ Super Daylight ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น สาม อย่างนะคะ ก็จะเป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันค่ะ ส่วนไฟโปรเจคเตอร์ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นไฟสูงต่ำภายในหลอดเดียวกันด้วยนะคะ บอดี้ สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าสวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ สวยงามจริงนะในส่วนของโคมไฟหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้จะมีลักษณะของความเอิบอิ่มมากยิ่งขึ้น ก็คือชิ้นงานของเขาก็จะใหญ่กว่า สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะ มองมุมด้านข้างกันนิดนึง ตัวนี้ลายแม็กค่ะ ล่าสุดนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะ อลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบเจ็ด ดีไซน์ล่าสุด มีลักษณะเป็น หก ก้านใหญ่ๆค่ะ มีลักษณะของการเล่นลวดลายที่ดูเฉียงขึ้นนะคะ รูลมคล้ายๆก้านใบพัดเวลาวิ่งมันก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อยู่ตรงนี้ อ่า สองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ สำหรับตัวนี้ อืม ช่วงล่างคอสปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลง ช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเอง ระบบเบรกก็เป็นดิสหน้าดัมหลังเหมือนเดิมนะคะ ช่วงล่างก็ขยายฐานล้อกว้าง ช่วงล้อยาว ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะ ขึ้นชื่อในเรื่องของ อีซูซุ ของเขาอยู่แล้วนะคะ เวลาเข้าโค้งเข้าอะไรก็หนึบยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับในส่วนของช่วงล่างของ อีซูซุ หมดห่วงมากเลยนะคะ เลือกปัดเรื่องอะไรไม่ค่อยมีปัญหา อืม แล้วก็โลโก้ Hi-Lander ตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone นะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อย มือจับตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียมก็ถือทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ อืม ก็คือเสียงแหบๆนิดนึงนะคะทุกคน พอดีเพิ่งฟื้นไข้ไม่ค่อยสบาย เสียงหายไปประมาณสัปดาห์หนึ่งได้แล้วนะคะ เพิ่งกลับมาทำงานได้ประมาณ สามสี่ วันก็เพิ่งจะโอเคเข้ามานะคะ ก็ ก็ได้เริ่มรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันบ้างนะคะ เสียงไม่ค่อยมีค่ะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเย็นมากเลยที่เชียงราย เริ่มหนาวแล้วนะ อืม มองมุมด้านหลังนิดนึงนะคะ ส่วนสำหรับในส่วนของไฟท้าย Triple Armor แอล อี ดี มีลักษณะเป็น สาม เส้นใหญ่ๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เส้นด้านบนสุดนะคะ เวลาเหยียบเบรกไฟจะสว่างกว่าเพื่อนเลย ทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ส่องสว่างไสวชัดเจนให้รถที่ขับตามหลังเรามาสามารถมองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะสำหรับมือจับกระบะหลังจะเป็นโครเมียมนะ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นั่นเองนะคะ กระบะท้ายตัวนี้ดีไซน์ล่าสุดนะคะ มือมีความเอิบอิ่มแล้วก็ชิ้นงานใหญ่ขึ้นนะ ดีไซน์ล่าสุด ก็จะมีลักษณะของการเล่นลวดลายนะคะ ก็มองดูแบบนี้จะคล้ายๆกับรถของเรานะ มีสปอยเลอร์หลังเลยนะคะทุกคน กันชนท้ายตัวนี้ก็เป็นแบบ built-in นะคะ สีเดียวกับตัวรถออกแบบมาขึ้นลงสองสเต็ปนะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ไฟท้ายสวยมากเลยนะคะสำหรับบอดี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ คันนี้ราคาที่ เก้าแสนถ้วนนะคะ ตัวนี้ใส่เพิ่มเติมในส่วนของ เอ่อ ครอบฝาถังน้ำมันโครเมียมทำให้แลดูอลูอลาหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ สวยงามจริงๆนะ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของด้านในนิดนึงนะคะ กับรุ่นนี้ สี่ประตู Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า L Auto นะ สำหรับ สองพันยี่สิบสี่ จะไม่มีคำว่า ดี เอ แล้วนะคะ จะมี จะมีเป็น S ก็ S ไปเลย L ก็ L ไปเลยประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทุกรุ่นมีหน้าจอหมดแล้ว เปิดมาด้านในนะคะ ที่พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ซอฟต์ทัชหุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ตกแต่งด้วย ตรงนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นสีตะกั่วนะคะ สวยงามเรียบหรูนะ ปุ่มควบคุมต่างๆก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้น ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ติดฟิล์มใหม่นะคะ ห้ามเลื่อนขึ้นลงค่ะ ด้านล่างใส่ขวดน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียว สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่สองลูกซ้ายขวานะคะ ตรงนี้จะมีการตกแต่งด้วยมิมูระดีไซน์มาด้วยนะคะ ทุกคนก็ทำให้แลดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับเกรด L นะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์มือถือค่ะ ตัวนี้หน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะ แอร์ยังคงเป็นแอร์ manual สามจุดค่ะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นะคะ เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะ ไม่งั้นแอร์ก็จะไม่เย็นค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของระบบเกียร์นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ Lineartronic สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะคะ วิธีการขับเกียร์ออโต้ของ สองพันยี่สิบสี่ ก็ ไม่ต่างจาก สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนิดนึง อ่า ขออนุญาตเสียบกุญแจก่อนนะคะทุกคน เอาผิดลูก เอาใหม่ <laughs> พอดีพกกุญแจมาสองลูกเป็นลูกนี้นะคะ เอาใหม่ <laughs> มีเสียบกุญแจผิดด้วยอ่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ เอ็ม ไอ ดี ก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้นะ ค่ะมาที่ระบบเกียร์กันต่อ เวลาเราขับนะคะ จอดนะ อ่ะ เหยียบเบรก P จอด R ถอย N ว่าง D เดินหน้า เมื่อเราต้องการเข้าเกียร์แมนนวลก็กดผลักมาที่ตัว D นะคะ ก็จะเป็นขับออโต้ทั่วไป แต่ถ้าเราต้องการเป็นผลักเป็นแมนนวลก็ดันมาด้านขวา เห็นสัญลักษณ์ดันขึ้นจะเป็นบวก ก็จะเป็นเพิ่มเกียร์ ก็จะมีสัญลักษณ์เกียร์ขึ้นบนตรงนี้ค่ะ ว่าสอง เราจอดอยู่นะ มันจะอยู่ที่สองนะคะ หรือทดลงลบ อันนี้ก็จะเป็นลบเกียร์ลงประมาณนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้เป็นสองโหมดค่ะ นี่ก็คือออโต้ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ดีขึ้น N นะคะ R ถอย P จอด ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับการใช้งานเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้น นี่จะเป็นปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะ ต้องลาดชันที่ประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ ก็ความเร็วประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ก็ใช้ระบบนี้ ช่วยเรื่องของการควบคุมการทรงตัวได้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูนะ ด้านนี้จะมีปุ่มปิดระบบ อี เอส อ่า Engine Start Stop System อ่า เป็นปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ อันนี้เป็นปุ่มปิด เอ ส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถค่ะ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะ อืม ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ เกรด แอล ดี เอ ก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะ เรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ก็มีมาให้แล้วนะคะ อืม สำหรับดีไซน์การคุมโทนสีนะ สำหรับห้องโดยสาร จะมีลักษณะเป็นสีทูโทนค่ะ ด้านบนผนังเพดานจะเป็นสีเทา ด้านล่างจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ สำหรับเบาะตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ มีลักษณะของการเย็บด้ายที่เป็นด้ายสีดำนะ ตัวนี้ดีไซน์ล่าสุดนะคะ สังเกตปีกข้างสองข้างก็จะมีขนาดใหญ่ เวลานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยเรื่องการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ ไปดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ ตอนนี้เปิดมาห้องโดยสารตอนหลัง อันนี้เป็นรถเอ่อเตรียมส่งมอบนะคะ นี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ลูกค้าจองในงานรับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็ เอาเบาะขึ้นแบบนี้นะคะ สามารถพับเบาะได้ หกสิบสี่สิบ นะคะ ขออนุญาตไม่เอาลงละกัน เพราะว่าตัวนี้ติดเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นะคะ ก็เมื่อเราเอาขึ้นมาก็สามารถใช้เชือกตรงนี้แล้วก็คล้องที่คอตรงนี้ได้เลยนะ พับขึ้นพับลงได้หมดนะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้า ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์พันเก้านะ เดี๋ยวพาไปรับชมเครื่องยนต์นิดนึงนะคะ อืมก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์พันเก้าค่ะ หน้าตาเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนี้ก็แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ก็สังเกตในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ